ว่าที่นี่ต้องการสาวใช้ที่ทำอะไรได้บ้าง ที่เหลือก็จำพวกกฎเกณฑ์ต่างๆของบ้านนี้ให้ขึ้นใจ
อ๋อลุงชัยคะ ทำไมที่นี่เขาถึงเปลี่ยนสาวใช้บ่อยจังเลยอะคะ หนูเห็นจริงๆนะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านหลังนี้
เธอเข้ามาทำไม
คนที่ชื่อพลอยเนี่ย เขาตายยังไงเหรอจ๊ะ
ถ้าอยากจะทำงานที่นี่อย่าสอดรู้สอดเห็น
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง